เป็นไงกันบ้างครับกับโชว์ต่างๆ สนุกกันไหมครับ สนุกแหละ แฟนมีตครั้งนี้นะครับที่ชื่อว่าแฟนฟิล์ม fan meeting นะครับ เพราะว่าผมอยากให้ครั้งนี้มันเป็นเหมือนกับการสร้างความทรงจำร่วมกัน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมมีความทรงจำร่วมกับแฟนๆ มากมาย มันเป็นเหมือน memory ของของความสุขของตัวเองนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปย้อนดูภาพความทรงจำเหล่านั้นกันดีกว่าไป โอ้ อันนี้นะครับก็
น่ากลัวมากไม่อยากเห็นเลย
เป็นแฟนมีตที่หนานหนิงนะครับ เก่งมากเห็นไหมผมจำได้ มีใครอยู่ในภาพนั้นบ้างครับยกมือขึ้น แฟนมีตครั้งนั้นนะครับ ผมจำได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมได้มีแฟนมีตติ้งคนเดียวนะครับ ที่ประเทศจีนนะครับ ก็ดีใจมากที่แฟนๆมาให้การต้อนรับ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ผม ผมรู้สึกว่ามันเป็นแฟนมีตที่อบอุ่นมาก ถ้าให้พูดย้อนกลับไปถึงตอนนั้นอ่ะมันเลยสร้างมาเป็นแฟนมีตติ้งครั้งนี้เหมือนกัน เพราะว่าผมจำความรู้สึกนั้นได้เลยว่าอบอุ่นมากๆจนผมลืมไม่ลงจริงๆ แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมมีแฟนมีตครั้งต่อไปเนี่ยผมอยากจะทำแฟนมีตครั้งต่อไปเนี่ยให้มันเหมือนกับเรานั่งคุยกันอยู่ในบ้าน เราเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน มันก็เลยเป็นที่มาของหลายๆอย่างในแฟนมีตครั้งนี้ อ่าอันนี้เป็นงานวันเกิดปี สามสิบเอ็ด ของผมนะครับ ครบปี สามสิบเอ็ด ของผมนะครับ ก็เป็นความทรงจำที่ดีมากเหมือนกันครับ เพราะว่าปีนั้นก็คืออายุเท่าช่องวันพอดี สามสิบเอ็ด วัน สามสิบเอ็ด ไงฮะ แล้วก็งานนั้นน่ะ ผมว่าแฟนๆ มีความสุขกันมาก เพราะว่าผมเห็นได้จากรอยยิ้มนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนๆ มีความสุขที่ได้เจอผมหรือว่างานนั้นของกินอร่อยมันเยอะมาก เพราะว่ามีแฟนๆ หลายคนเนี่ย support อาหาร ไม่ว่าจะเป็นปังเย็นเป็นสุกี้ใดๆ มากมายที่เป็นของชอบของผม เอาเป็นว่างานนั้นสนุกมาก แล้วก็เป็นงานวันคล้ายวันเกิดอีกหนึ่งปีที่เรียกได้ว่าจำไม่มีวันลืมครับ อันนี้ก็เป็นงานวันเกิดครบรอบอายุ
เอออีอีนี่เป็นงานอะไรวะจำไม่ได้งานวันเกิดปะ
สามสิบ ของผมนะครับ สามสิบ จริงๆงานวันนั้นน่ะจะบอกว่าอบอุ่นมากๆเหมือนกัน จริงๆก็คืออบอุ่นทุกงานแหละ แต่งานนั้นน่ะผมรับรู้ได้ถึงความรักที่ที่แฟนๆแฟนๆมีให้เราอ่ะ มันเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่มันลืมไม่ลงอ่ะ แล้วมันก็อยากให้ให้มีอย่างนี้ในในทุกๆปี โอ้ อันนี้คือเก่าแบบเก่งมากจริง อันนี้เป็นแฟนมีตติ้งเรียกได้ว่าปีแรกนะครับ ครบรอบวันเกิดกี่ปีผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมจำได้ว่าเป็นปีแรกที่ผมจัดงาน ผมเชื่อว่าน่าจะมีสักคนแหละที่อยู่ในงานวันนี้ จริงๆตอนนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นเนาะ มันก็เป็นงานที่
หย่องปะ ใช่ปะ
มีคนเข้าร่วมไม่ได้เยอะหรอกประมาณถ้าจะไม่
ไม่แน่ใจ
หย่อง
ผิดประมาณ สามสิบ คนได้มั้ง มันก็ทำให้เราใจฟูเหมือนกันนะครับ ที่ก็ยังมีคนที่ยอมเสียสละเวลามาเจอเรามาให้ความรักกับเรามาพูดคุยกับเรา มันอิ่มหัวใจอะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ผมรู้สึกว่าผม appreciate กับการที่มีแฟนคลับอยู่ข้างๆตัว อันนี้ก็เป็น fan meeting นะครับ จัดประมาณเดือนธันวาวันที่สองวันที่สามผมจำไม่ได้ของปี สองพันยี่สิบสอง ก็หลังจากคุณชายจำได้ เพราะว่า หัวสีเทาเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เราได้รับความรักเยอะมากๆจากตอนนั้น อันนี้เป็น fan meet ครั้งแรกจริงๆครับ เป็น fan meet ที่เรียกว่าเป็น fan meeting จริงๆ ที่ไม่ใช่แบบจัดงานครบรอบวันคล้ายวันเกิด แต่ว่าเป็นงาน fan meet จริงๆ ก็มีคนสีน้ำตาก็มันรู้สึกขอบคุณอ่ะ ขอบคุณที่แฟนๆยังยังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่รักเรา ขอบคุณที่ support เรา โห ภาพเนี้ย สองพันสิบแปด เสื้อตอนนี้เป็นเสื้อซีนถ่ายซีนจบของเมีย สองพันสิบแปด ช่วงเวลานั้นยังทำตัวไม่ถูกเลย เวลาแบบมีคนเข้ามาทัก ตอนนั้นจำได้ว่าตอนถ่ายซีนจบเนี่ยเขาให้คนดูข้างนอกอ่ะ หมายถึงว่าใครก็ตามที่อยากมาเข้าร่วมงานด้วยได้ คือผมรู้สึกว่าแต่ละภาพมันคือ memory ของเราที่แบบไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนผมว่าถ้ามันอยู่ในหัวใจเรายังยังไงเราก็ไม่มีทางลืมหรอก คือจุดเริ่มต้นของผมอะมันเริ่มจากการที่ผมเดินคนเดียว มันเริ่มจากการที่ผมต่อสู้คนเดียว เริ่มตั้งแต่ไม่มีใครรู้จักประกวด เวทีนั้นเวทีนี้เข้ามาจนท้ายที่สุดความพยายามของผมก็ได้มีคนเห็น แต่วันนี้ผมไม่ได้เดินคนเดียวแล้วนะ เพราะว่าผมมีทุกคนไง ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่ยังคอย support กัน แล้วก็ขอบคุณที่คอยเป็นลมใต้ปีกให้กันและกัน มันคือกำลังใจในการทำงานของผม เพราะว่าผมยังรู้ว่ามีทุกคน รอดูผลงานของผมอยู่ เอาเป็นว่าผมจะตั้งใจทำงานของผมในต่อๆไป ให้ออกมาให้ดีที่สุดและดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ ทุกๆคนที่คอยสนับสนุนผลงานของผม
ศูนย์แล้ว